สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBlackTime ครับสำหรับเรื่องราวหลอนลี้ลับตำนานความเชื่อ ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวหลอนของคุณครูคนหนึ่งครับ มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์หลอนที่เธอนั้นได้ไปพบเจอมา ตอนเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดแห่งหนึ่งย่านชานเมืองครับ เธอนั้นได้ไปพบเจอกับอะไรมา เรื่องราวจะเป็นยังไง จะหลอนจะน่ากลัวแค่ไหน เราจะมาเล่าให้ฟังใน EP นี้ครับ เรื่องราวเรื่องนี้นั้นต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 5-6 ปีก่อนครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณครูคนหนึ่งครับ ขอให้นามสมมุติว่าคุณออมแล้วกันครับ คุณออมนั้นเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้มาหลายปีแล้วครับ เธอนั้นมาเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์หลอนที่เธอนั้นได้ไปพบเจอมา ตอนไปเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนวัดแห่งหนึ่ง แถวเขตปริมณฑลครับ โดยคุณออมนั้นเล่าให้ฟังว่า โรงเรียนแห่งนี้นั้นตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ทางวัดนั้นบริจาคให้สร้างเป็นโรงเรียนครับ ไม่ว่าจะเป็นเมรุเผาศพ ศาลาสวดศพ หรือที่เก็บศพนั้นก็จะอยู่ใกล้ๆกับอาคารเรียนโดยรอบเลยครับ โดยเฉพาะตึกของอนุบาลชั้น 3 และชั้น 4 นั้น ห้องริมนั้นถ้าเปิดผ้าม่านไปก็จะมองเห็นที่เก็บศพได้อย่างชัดเจนเลยครับ และเรื่องราวต่างๆนั้นก็เกิดขึ้นตอนที่เธอไปเป็นครูสอนที่โรงเรียนแห่งนี้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ จนมาถึงวันนี้ในปัจจุบัน พี่ๆครูที่เขาสอนมาอยู่ก่อนนั้น ก็ยังเล่าเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นกับตน ที่โรงเรียนนี้ให้คุณออมได้ฟังอยู่บ่อยๆครับ โดยคุณออมนั้นเล่าว่าเหตุการณ์ตั้งแต่ครั้งแรกที่เธอนั้นไปเจอมานั่นก็คือ ตอนนั้นเป็นเวลากลางวันครับ จะมีบางวันที่เธอนั้นจะได้กลิ่นเหม็น คล้ายกับกลิ่นศพนั้นลอยมาอยู่บ่อยๆครับ พี่ที่เป็นครูด้วยกันนั้นก็บอกว่ามันก็อาจจะมีคนตายบ้างแหละ แต่บางครั้งก็ไม่มีคนตายนั้นก็ยังได้กลิ่นศพเหมือนกัน แต่แปลกมากกลิ่นนั้นไม่รู้มาจากทางไหน อยู่ดีๆก็ได้กลิ่นแล้วก็ขนลุกขึ้นมาอย่างประหลาดเลยครับ จนทำให้หลังๆนั้น คุณออมก็คุ้นชินกับกลิ่นกลิ่นนี้และทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ และก็พยายามจะไม่คิดอะไร พยายามทำหน้าที่ของตัวเองต่อมาครับ จนพออยู่ไปนานๆเข้า คุณออมนั้นก็เริ่มเจอเยอะขึ้นครับ ก็จะอยู่ทำงานกับเพื่อนครูที่ตึกเรียนจนดึกดื่น ประมาณ 2-3 ทุ่มเห็นจะได้ครับ ช่วงนั้นพี่ๆเขาก็เตือนกันว่า เวลากลับดึกนั้น ตอนเดินออกจากตึกนั้น อย่าเงยหน้าไปมองข้างบนตึกเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นตึกไหนตึกไหนก็ตาม เพราะเล่ากันว่าจะมีครูคนอื่น เคยมองขึ้นไปบนตึกตอนเวลากลางคืนแล้ว แล้วไปเจอกับผู้หญิงใส่ชุดไทยนั้น ยืนอยู่บนตึกอย่างชัดเจนเลยครับ แล้วเห็นกันบ่อยๆมาก คุณออมนั้นได้ฟังแบบนั้นก็ไม่กล้าขึ้น คุณออมได้ฟังแบบนั้นก็ไม่กล้ามองขึ้นไปเลยครับ พอออกมาจากตึกก็จะรีบเดินออกจากโรงเรียนทันทีครับ แต่คุณออมเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งครับ มันเผลอหันกลับไปมองที่อาคารในตอนเวลากลางคืนครับ โดยภาพที่เธอเห็นนั้นทำให้เธอแทบช็อกเลยครับ เพราะมันปรากฏเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดไทยสบายเฉียง ยืนอยู่บนตึกอย่างชัดเจนเลยครับ ในท่าทางที่เธอผู้หญิงคนนั้นกำลังร่ายรำอยู่ คุณออมเห็นแบบนั้นก็รีบหันกลับมาครับ แล้วก็พยายามตั้งสติเดินออกจากโรงเรียนกลับหอพักโดยเร็วครับ แล้วคุณออมนั้นก็เล่าว่าภาพนั้นมันยังติดตาอยู่เป็นเดือนเลยครับ มันเป็นภาพที่น่ากลัวมาก ไม่คิดว่าตนนั้นจะได้เจอแบบนั้นจริงๆครับ ยังมีเรื่องที่เกิดขึ้นที่ห้องนาฏศิลป์อีก จะอยู่ที่ชั้นบนสุดของตึกด้านหน้าครับ ห้องนี้ครูนาฏศิลป์ของโรงเรียนนั้นจะชื่อว่าครูเอครับ เล่าให้ฟังว่า ตอนมาอยู่ที่นี่แรกๆ ก็จะชอบนั่งทำงานหลังเลิกเรียนจนเย็นอยู่เป็นประจำครับ แล้วก็จะมีนักเรียนนางรำอยู่เป็นเพื่อนผลัดเปลี่ยนหมุนเปลี่ยนกันไปครับ แต่ครูเอเล่าว่ามีอยู่วันหนึ่ง ตนนั้นนั่งทำงานอยู่จนเย็นครับ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งเล่นอยู่ในห้องนั้น พอเงยหน้าขึ้นมอง ก็ปรากฏว่าในห้องนั้นไม่มีเด็กนักเรียนอยู่เลยสักคนครับทำให้คุณเอนั้นขนลุกไปเลย และบางทีนั้นก็จะได้ยินเหมือนเสียงเด็กนั้นหัวเราะแว่วลอยมาจากทุกทิศทุกทางเลยครับ ดังวนอยู่ในห้องนาฏศิลป์ห้องนั้น เสียงของตกบ้าง และเสียงเหมือนคนเปิดตู้บ้าง ครูเอนั้นเจอแบบนั้นเลยกลัวมากๆ ก็รีบเก็บของกลับบ้านทันที แล้วก็เป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆครับ จนหลังๆครูเอนั้นก็ไม่ทำงานตอนเย็นเลยครับ เลิกงานเสร็จก็จะรีบเอางานกลับไปทำต่อที่บ้านทันที อยู่ครั้งหนึ่ง คุณออมนั้นก็เล่าให้ฟังว่าตนนั้นก็นั่งรถผ่านหน้าโรงเรียนครับ ก็จะหันหน้าไปมองที่ตึกอาคารพอดี ก็จะเห็นไปตรงห้องนาฏศิลป์ ตอนนั้นเป็นเวลา 4 ทุ่มครับ เธอนั้นเห็นว่าไฟในห้องเรียนนาฏศิลป์นั้นเปิดสว่างอยู่ห้องเดียวครับ ก็คิดสงสัยว่า เอ๊ะครูเอนั้นลืมปิดไฟหรือเปล่า เลยโทรไปหาครูเอครับ ปรากฏว่าครูเอนั้นก็ไม่ได้อยู่ที่ห้องนาฏศิลป์ และตนก็บอกว่า ตนนั้นไม่ได้ลืมปิดไฟด้วยครับ เลยโทรบอกครูบีครับ ซึ่งเป็นรุ่นพี่เป็นครูผู้ชายที่อยู่บ้านพักหลังโรงเรียนครับ แกนั้นก็เลยขึ้นไปดูให้ เผื่อว่าครูเอนั้นลืมปิดครับ พอมาตอนเช้า คุณออมนั้นก็เจอกับครูเอแล้วก็พี่บีครับ เลยคุยกันเรื่องเมื่อคืนที่ครูเอลืมปิดไฟครับ แต่ครูเอนั้นก็ยืนยันว่าตนนั้นเช็คดูแล้วว่าไม่ได้ลืมปิดไฟอย่างแน่นอน พี่บีนั้นก็เลยเล่าให้คุณออมฟังว่า คุณออมนั้นไม่ใช่คนแรกครับ ที่เห็นไฟเปิดแล้วก็โทรหาแก แต่ก่อนหน้านี้นั้นมีครูคนอื่นที่เห็นแบบนี้เหมือนกัน ตอนแรก แกออกจะงงๆครับ เพราะช่วงเย็น6 โมง แกนั้นก็ไปเดินเดินตรวจตราดูห้องทุกห้องแล้ว ว่าใครลืมปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้าง แต่ก็ปิดกันเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ก็แปลกที่ว่าพอตอนกลางคืนนั้น ไฟในห้องนาฏศิลป์นั้นดันติดขึ้นมาได้ไงอย่างไม่รู้ครับ ครูที่ผ่านไปผ่านมานั้น ก็จะมีคนเห็นอยู่หลายคนแล้วก็โทรมาบอกแกให้แกไปปิดอยู่ตลอดครับ แต่หลังๆนั้นพอแกเจอแบบนี้บ่อยๆ แกก็เริ่มชิน แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็ปิดไปเองครับ เพราะแกนั้นเล่าว่าแกเป็นคนไม่กลัวผีนั่นเองครับ แล้วก็มาถึงเรื่องที่คุณออมนั้นเจอเข้ากับตัวอีกครับ คุณออมนั้นเล่าว่ามีอยู่วันหนึ่งครับ เธอนั้น ช่วยพี่ที่เป็นครูอนุบาล2 คนทำความสะอาดของเล่นเด็กหลังเลิกเรียนครับ ทำไปจนประมาณเวลาก็ล่วงเลยไปถึงประมาณ2 ทุ่มครับ คุณออมนั้นก็เดินออกจากตึกกำลังจะกลับหอกันครับ ซึ่งก่อนที่เธอนั้นจะเลี้ยวซ้ายออกประตูโรงเรียน คุณออมนั้นก็มองตรงไปที่ศาลาข้างห้องสหกรณ์ครับ เธอนั้นเห็นเหมือนผู้หญิงหน้าขาวผิวขาวกำลังนั่งหันข้างให้เธออยู่ ลักษณะที่คุณออมเห็นนั่นก็คือศาลานั้นมันมืดมากครับ ไม่มีไฟ แต่คุณออมเล่าว่า หญิงคนนั้นเหมือนกับมีแสงไฟในตนเองครับ มันสว่างขึ้นมา ซึ่งอาจจะไม่ใช่คนอย่างแน่นอนครับ คุณออมเล่าว่าอยู่ดีๆสักพักผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามามองทางคุณออม ตอนนั้นเธอคิดว่า เป็นคนหรือเป็นผีกันแน่ เลยถามพี่ครูอนุบาลที่ว่ากลับบ้านด้วยกัน ว่าเห็นใครหรือเปล่า พี่ทั้งคู่นั้นก็บอกว่าเห็น แต่น่าจะเป็นคนที่ไปนั่งอยู่ตรงนั้นมากกว่า สักพักก็มีรุ่นพี่ ที่เป็นครูอีกสองคน ชื่อว่าพี่ซีและพี่เอฟเปิดประตูออกมาจากห้องสหกรณ์คุณออมนั้นก็ทักทายกันประมาณว่าทำอะไรกันดึกดื่นทำไมเพิ่งกลับ แล้วก็คุยกัน พอคุณออมหันหน้ามองไปที่ศาลานั้นอีกที ก็ปรากฏว่าไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นแล้ว จนมาในตอนเช้า คุณออมนั้นก็เจอพี่ซีกับพี่เอฟเลยถามพี่ซีว่า เมื่อวานหนูเห็นมีคนนั่งอยู่ที่ศาลาในตอนมืดค่ำก่อนที่พี่นั้นจะเดินออกมาจากห้องสหกรณ์ พี่แกนั้นก็ทำหน้างงๆแล้วก็พูดกับคุณออมว่า วันนั้นพี่ซีและพี่เอฟมองไปก็ไม่เห็นใครนั่งอยู่ในศาลาเลยนะ ตลอดเวลาที่นั่งทำงานจน2 ทุ่มก็ไม่เห็นมีใครมานั่งที่ศาลานั่นเลยนะ จนปริศนาเรื่องนี้ทำให้คุณออมนั้นสับสนงุนงงว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นเป็นคนหรือผีนั่นเองครับ จนปัจจุบันคุณออมนั้นก็ยังไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ครูอนุบาลที่เห็นด้วยกันวันนั้นฟังเลยครับ เพราะกลัวว่าครูทั้งสองนั้นอาจจะกลัวก็ได้ครับ และเรื่องราวของคุณออมนั้นก็จะมีประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง TheBlackTime ด้วยนะครับสำหรับ EP หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไร กดติดตามไว้ครับสำหรับ EP นี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ